เอาละ ที่เราเห็นอยู่นี้นะ ก็เป็นรูปคล้ายๆดอกบัวตรงกลางนะ แล้วก็มีวงกลม มีรูปสัตว์ มีช้าง มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นการสื่อความหมายของบรรพบุรุษสมัยก่อนนะครับ ทุกวัดส่วนมากนะครับ ปัจจุบันเราจะเห็นทุกวัดว่าจะมีลักษณะอย่างนี้ในเชิงบันไดก่อนที่จะขึ้น พระศรีลังกาท่านแปลให้ฟังนะครับ ว่ารอบนอกที่อยู่รอบนอกรอบใหญ่นะครับ อุปมาเหมือนกับอารมณ์หลากหลายที่มันจรมาทางทวารทั้งหก แล้วก็ข้างในก็เปรียบเสมือนกิเลสนะครับ ที่เป็นสัตว์หลากหลายประเภทนะ อาจจะเป็นโลภะ โทสะ โมหะนะครับ แล้วก็ที่เป็นวงกลมก็เป็นพวกสังสารวัฏ เป็นวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดนะครับ แล้วก็ไล่เข้ามาเรื่อยนะครับ จนถึงธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลอกุศลนะครับ แล้วก็ตรงกลางที่เป็นดอกบัวก็มุ่งหมายถึงพระนิพพานนะครับ จำแนกออกมาอย่างนี้นะครับ ก็พยายามดูให้เห็นเป็นธรรมะนะครับ เพราะว่าก็จำมาได้แค่นี้นะครับ